สวัสดีครับ วันนี้น้าโค้กจะมาแก้บนนะครับ วันนี้น้าโค้กก็ไปถมดำครึ่งหน้ามา จะแก้บนวันนั้นบอกใครติดตามใน YouTube ครบหนึ่งพันคนแต่แม่งตอนนี้แม่งเลยแล้วไปหมื่นสองแล้ว จะไม่วิ่งวนมุกกี่สิบห้ารอบ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวน้าโค้กจะวิ่งแล้วนะครับ
ดูกางเกงดิ
หนึ่ง สอง สาม
เหนื่อยใจใหญ่
สี่ โหสิบห้ารอบนานว่ะ
วิ่งไวๆดิ
ห้า หก เจ็ด ไปวะ
เขาส่งไลน์วะเจ็ดรอบจะไม่ไหวแล้ว
แปด โอ้ย เก้า
เดี๋ยวอายเขาวะ
สิบ มันน่าอายหรอกแก สิบเอ็ด
ไอฟิวทาน้อยไป
สิบสอง
ถ้าล้างไม่ออกอะฮาเลยฟิว
สิบสาม
สามแล้วเร็ว
สิบสี่ สิบห้า
รู้เรื่อง
ขอบคุณด้วยนะที่ติดตาม
อืมจะตายแล้ว
พาไปโรงพยาบาลหน่อยเหี้ย แค่นี้
<laughs>